สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะครับผม เรียกว่าเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลที่มีผู้ติดตามแล้วก็มีแฟนคลับเหนียวแน่นมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยนะครับ รวมไปถึงในประเทศเวียดนามด้วย แอดมินกำลังพูดถึงมดดอยวิภาวี ศรีทอง นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงนะครับ ที่มีชื่อติดในทีมชาติไทยอยู่ด้วยนะ ฝีไม้ลายมือของเธอนะครับ การันตีด้วยตัวตบบีหลังยอดเยี่ยม ขึ้นตบเปอร์เซ็นต์สูงมากนะครับ ล่าสุดเจ้าตัวก็บินไปที่ประเทศเวียดนาม เพื่อไปเล่นลีกนะครับ เล่นทีมเดียวกันกับตูเย็นด้วย โอ้โห แล้วก็ชนะมาล่าสุดหมาดๆนะครับ แอดมินจะพาทุกคนไปดูความฮอต ความเร่าร้อน ความกระแสแรงของมดดอยวิภาวี ศรีทองกัน แล้วเธอเองก็ปฏิบัติกับแฟนคลับได้น่ารักมากๆด้วย ไปดูพร้อมกันเลยครับ
Day breaks and I'm burned by the morning light. I make the same mistake more than twice. Same song, but brand new.
โอเคทุกคนเจอกันเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ